ช่อง True4U ครับในรุ่นแบนตัมเวทครับส่วนน้ำเงินเพชรอนุวัฒน์นอนุวัฒน์ยิมครับอดีตแชมป์ในรุ่นฟลายเวทช่อง True4U แชมป์ชนแชมป์เกมเปิดแล้วครับมา
ยกนี้ไม่สนแล้วเพชรอนุวัฒน์เดินเบียดเข้าหาอาศัยรูปร่างมีหมัดมีศอกแล้วก็ลูกแทงเข่านะครับโอ้โหดูโอ้ยทางด้านของพีรพัฒน์เองนี่ก็พยายามที่จะมีหมัดนี่คอยดักบวกอยู่เหมือนกันลูกขวางแข็งแรงด้วยนะครับไฟนี้นี่มานี่เพชรอนุวัฒน์
อ้าวชนแล้ว เพชรอนุวัฒน์นะครับอาศัยรูปเอ้าแทงไปพีรพัฒน์ โอ้โหพีรพัฒน์กับอาวุธแรงนี่ล็อกไว้ล็อกก่อนสั้นกว่าขาขวาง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 โอ้โหเพชรอนุวัฒน์จะตียังตีไม่ออก
มีลูกป้ายด้วยนะครับเพชรอนุวัฒน์ยกนี้เกมเปิดแล้วครับ2ยกนี้ชกในเกมตั้งรับโอ้โหมีศอกใกล้ๆยัดเข่าเข้าไปครับพีรพัฒน์ แยกมาก่อนครับ คู่นี้วัดกันที่ความแข็งแกร่งแล้วครับเริ่มจะออกอาวุธกันหนักหน่วงมากขึ้นครับ
เรียกว่าทำได้ดีแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของเพชรอนุวัฒน์วงในนี่เดินสาดแข้งแทงเข่าแล้วก็มีลูกขวางแล้วก็แทงได้เจ็บๆทั้งนั้นมาดูกันทางด้านของพีรพัฒน์นี่จะไปรับเยอะไม่ได้ต้องขยันโต้นะครับ
เอาชนอย่างเดียวเลยเพชรอนุวัฒน์เอาชนไปสวมวิญญาณพระประกอบสิงห์สามเหลี่ยมเลยทีเดียวเอาโอ้โหกระดุมากเลยนะครับเพชรอนุวัฒน์วันนี้กะเอาให้อยู่กะเอาให้อยู่พีรพัฒน์โต้โต้แรงแรงโต้แรงแรง
เน้นหนักกันที่ในครับพยายามจะ ยังตีกันไม่ได้ครับ กรรมการแยกก่อนสามคนข้างบนเวทีนี้อุบลหมดโอ้โหแม่เตะสูงอีกแล้วครับอ้าวเจาะล่างมีศอกมาวงในยัดเข่าเข้าไปครับพีรพัฒน์โอ้โหแม่โดนชุดโอ้โหชุดนี้ครับแม่แกรัวเข่าเลยครับเพชรอนุวัฒน์
โอ้วันนี้งัดมาทุกอย่างเลยหมัดเท้าเข่าศอกเพชรอนุวัฒน์แล้วก็อาวุธที่ออกนั้นแรงทุกลูกเลย มาแล้วครับเบียดเข้าไป
อ้าว ชนเลยนะครับเพชรอนุวัฒน์นะครับแกกินร่างกายมาจากไหนเนี่ยฮะแกชนยังเอ้าพีรพัฒน์เตะ โยนไปศอกไปไหนฟันไปแทงมาแทงคืนแทงโอ้โหแทงสองดอกสามดอกอย่านะอย่าย่นอย่ายุบนะอย่าย่นอย่ายุบนะ
โอ้โหวงในเหมาเลยครับ จังหวะชุดนี้ของเพชรอนุวัฒน์ครับโยนเข่ามั่นใจมากครับวันนี้ตอนนี้พีรพัฒน์ตั้งหลักได้ยังครับพยายามจะสวนนะครับแต่ว่าเพชรอนุวัฒน์นี่หายใจรดต้นคอไม่เปิดโอกาสครับ
พีรพัฒน์พยายามจะบวกแรงๆทั้งหมัดทั้งศอกแต่ว่าตอนนี้ดูไม่สนแล้วเพชรอนุวัฒน์เบียดเข้าไปแทงโอ้โหแต่ละดอกนี่เจ็บๆทั้งนั้นมาดูกันว่าจะต้านไหวหรือเปล่า ตอนนี้เพียงยกที่3เท่านั้นนะครับ
อ้าวปลายยกหาเรื่องอย่างเดียวนะครับเพชรอนุวัฒน์ อ้าวยืนไล่เลยทีเดียวเสียบไปหมัดมาพีรพัฒน์หมัดซี่หมดยกที่3 และอย่าลืมว่าเจียวเจิ้งปูเซนเจียวหนังวางทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับ
อ่ะเหลืออีก2ยกยกนี้ยก4มาเขี่ยล้มไปก่อนนะครับยกนี้พีรพัฒน์ต้องชวนทะเลาะบ้างนะครับแหมเพราะว่ายกที่แล้วโดนเพลงเข่าเข้าไปนี่หลายขนาดหลายชุดเลยครับ
เอาแล้วยกนี้นี่ทำได้ดีออกมาจิ้มลำตัวก่อนมาดูว่าจะตกใจหรือเปล่าเพชรอนุวัฒน์โดนเข้าไปนี่แต่ว่าวงในนี่ล็อกเอาไว้เลยนะครับมาดูพยายามจะเร่งเต็มที่ในช่วงพักยกนี่โอ้โหทางทีมงานนี่บอกให้เดินให้สาดแข้งต่อยหมัดไปเรื่อยอย่าอยู่ห่างครับ
เอาสองยกยกนี้ยกหน้าเอามาดูว่าไหนเป็นไหนไฟแดงพีรพัฒน์นะครับน้ำเงินเพชรอนุวัฒน์โอ้โหพอติดในเข้าข้างเชือกติดมุมโอ้โหแกเสียบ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 ไม่ได้เสียบลูกชิ้นนะแกเสียบเข่าอย่างเดียวเลยทีเดียวเพชรอนุวัฒน์นะครับพีรพัฒน์ต้องต่อยแล้วต้องต่อยแล้วต้องต่อยแล้วในอีกแล้วในอีกแล้วพาทัวเลยทีเดียว
อ่ะล็อกได้สวยเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับของพีรพัฒน์ นี่แหละครับมวยไม่เคยเจอที่ไหนก็มาก่อนแล้วก็ระดับแชมป์ครับชกกันแบบนี้ครับในดูวัดกันที่ความแกร่งวัดกันที่วงในครับคู่นี้
ไม่มียอมเลยเพชรอนุวัฒน์นี่ก็โต้ตลอดเจ็บๆมีเข่านี่ดักแทงตอนนี้จะชิงเดินแล้วชิงเดินแล้วไม่รับด้วยมีโอ้โหแต่ละดอกออกไปทางซ้ายทางขวานี่เนื้อทางนั้นโอ้ไม่ยอมพีรพัฒน์เองก็พยายามจะมีหมัดคอยบวกอยู่เหมือนกัน
เจ้าเอาอะไรอะไรก็เกิดได้อะไรอะไรก็เกิดได้เอาโอ้โหกระเสียบเป็นฟ้าประกอบซิกช้ำเนียงโอ้โหกระตีไม่เลิกจ็อกกี้สิทธิ์กันภัยบุกมาอีกโอ้เทกระจาดโอ้พีรพัฒน์ล้ม
โอ้โหสุดมันเลยครับต่างฝ่ายต่างโดนแต่ว่าตอนนี้นี่กลับมาเดินแทงเข่าอีกแล้วเพชรอนุวัฒน์ยัดเข้าไปอ้าวพีรพัฒน์อ้าวแม่เขี่ยล่างล้มลงไปเอาคืนเหมือนกันครับ
โอ้โหทันกันจริงๆมวยคู่นี้มาดูกันที่การยืนระยะใครอย่ายุบอย่าย่นตอนนี้เริ่มจะทำได้ดีแล้วพีรพัฒน์มีหมัดนำไปก่อนเรียกว่าทั้งลำตัวโอ้ยหักเหลี่ยมล้มอีกทำท่าจะลุกช้าครับ
โอ้โหอะไรกันอะไรกันครับอะไรกันจ้าอะไรกันจ้าต้นยกกลางยกปลายยกต้นยกกลางยกปลายยกโอ้โหอะไรกันเนี่ย
โอ้โหต้องมีเสียงปรบมือครับหมดยกนี้ยกสี่ต้องมีเสียงปรบมือครับอ่ะปักหลักปักหลักดวลกันเลยครับตียัดไว้กรรมการแยก
เอาละครับมาดูกันตอนนี้พีรพัฒน์นี่เริ่มแรงขึ้นมาแล้ว3ยกนี่ทำท่าจะวอดแต่ยกนี้นี่แรงเหลือเกินแล้วก็ทำได้ดี เพชรอนุวัฒน์นี่ต้องอาศัยจังหวะแล้วตอนนี้ไม่ปะทะด้วยมีลูกถีบนี่สกัดเอาไว้แต่หมัดมาเป็นชุดเหมือนกัน
โอ้โห แม่เพชรอนุวัฒน์นี่พอตั้งหลักตั้งเกณฑ์เนี่ยมีโอกาสที่จะโดนหมัดของพีรพัฒน์ได้เลยทีเดียวพีรพัฒน์เอาลุยลุยอีกลุยลุย เอาแม่ เพชรอนุวัฒน์ก็มีหมัดหน้ารบกวนไว้อีก ออกไปออกมาหมดยกที่สี่โอ้
ไม่สนแล้วตอนนี้รู้นะครับว่าทีมงานนี้ก็บอกให้เดินเบียดต่อยหมัดฟันศอกอย่างเดียวแล้วทางด้านของพีรพัฒน์
นี่เลยครับ ลุยหมัดอย่างเดียวนะ อย่างอื่นนี่ ต้องเก็บไว้ก่อนเตะไม่ทัน ไล่กวดไม่ทันนะครับแม่แกเป็นมวยด้วยนะครับเพชรอนุวัฒน์ อ้าวหมัดแล้วตีหน้าแกดีแกดันแกถีบแกแทงไว้ด้วยนี่แหละครับ
พยายามจะถีบสกัดไว้ก่อนนะครับ อาศัยช่วงชกที่ยาวกว่าครับได้เปรียบช่วงชกครับ แต่ว่าน้ำหนักตัวไม่เยอะนะครับสำหรับเพชรอนุวัฒน์ เจ้าตัวก็ยืนยันครับว่า115นี่ก็ยังทำได้ครับวันนี้เบ่งขึ้นมาถึง119ครับก็เป็นน้ำหนักที่ไม่ต้องอดข้าวอดน้ำครับกินอิ่มนอนหลับเลย
รูปร่างดีเหลือเกินเพชรอนุวัฒน์แล้วก็จังหวะฝีมือนี่จัดจ้านครบเครื่องอยู่ที่สภาพร่างกายอย่างเดียวเพชรอนุวัฒน์นี่ถ้าร่างกายดีๆนี่เรียกว่าโอ้โหพิกัดเดียวกันนี่ก็คู่ชกนี่เยอะเหลือเกินนะครับในสาย PHIRAPHAT
นี่แหละครับมองดูแล้วนี่โหรูปร่างอย่างนี้เหมือนกับขุนเขาเวตาน่ะลำน้ำมูลโสสุวารีนี่ครับ มวยอุบลนั่นน่ะโอ้โหรายนั้นก็อย่างนี้แหละทั้งสูงทั้งยาวทั้งแข็งทั้งเข่าด้วยนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์แล้วก็ฉิวเชิงปูเซนเจียวหนัง 026882324 นะครับแล้วก็โสม OTD เพราะมีซิงค์ด้วยอ่ะมาดูนะครับว่าจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่านะครับฝ่ายแดง
เหลืออีก1นาทีกับ20วินะครับคู่เอกนำรายการ พีรพัฒน์ก็พยายามจะเร่งอย่างสุดความสามารถแล้วนะครับ พีรพัฒน์หลังๆก็ใหญ่ขึ้นนะครับ เผลอแวบเดียวนี่ขึ้นไป119แล้วก็ดูว่าน้ำหนัก117 18นี่ไม่น่าจะไหวแล้วด้วยครับ อนาคตก็คงจะต้องขึ้นไปในรุ่นพวกซุปเปอร์แบนตัมครับ122
ดูแล้วสงครามบนเวทีนี่ทำท่าจะสงบไปแต่ว่าอีก1 นาทีสุดท้ายพีรพัฒน์ออกมาฮึดอีกแล้วเดินขยับเข้าไปหาแต่ว่าโอ้โหเพชรอนุวัฒน์นี่บอกว่าพอแล้วคอยถีบสกัดแล้วก็วนไปรอบๆเวทีเข้าวงในนี่ล็อกเอาไว้เลยพีรพัฒน์เองก็พยายามจะลุ้นแล้วแต่ว่าเรี่ยวแรงนี่ดูว่าหดหายลงไปเยอะเหลือเกิน
แม่ วันนี้แกสวมบทพระเอกล้วนๆเลยนะครับทาง เพชรอนุวัฒน์นะครับรูปร่างก็ดีด้วยนะครับอายุก็น้อยนะสายตาใช้ได้เลยอาวุธดีด้วยนะครับแต่ว่าพีรพัฒน์แกก็อึดนะอึดแล้วมีหมัดด้วยนะครับมีหมัดแล้วก็ร่างกายก็ดีตลอดแต่ว่าสั้นกว่านะครับแล้วก็อย่างทางเพชรอนุวัฒน์ก็มีลูกยาวไงแกถีบกันไว้ตลอด
แล้วก็ FC ของนอนุวัฒน์ยิมครับต่อเนื่องเลยครับศุกร์หน้าครับสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมครับ เจอกับคมตักออัจฉริยะนะครับแล้วก็มีเข็มขัดในรุ่นซุปเปอร์เฟเธอร์เวทนะครับช่อง 2 for You ที่ว่างเป็นเดิมพันด้วยนะครับ สมิงเดชคมบตักโอ้โหคู่นี้นี่แฟนมวยเชียร์กันไม่ถูกแล้วครับ รอดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ
รอนิดหนึ่งนะครับคู่เอกวันนี้ฝ่ายแดงก็คือพีรพัฒน์นะครับน้ำเงินเพชรอนุวัฒน์ ต้องดูใบให้คะแนนทั้งหมด3ท่านก่อน นี่นะครับทูฟยูมวยมันวันศุกร์นี่ ทีมงานของ PHIRAPHAT น้ำเงินนะครับน้ำเงิน เพชรอนุวัฒน์นะครับนอนุวัฒน์ยิมเป็นฝ่ายชนะพีรพัฒน์นะครับมวยเด็ด789โอ้โหวันนี้ ชนะสวยแต่ว่าเจียนไปเจียนอยู่นะเจียนอยู่เจียนไปนะช่วงนั้นเนี่ยเอียงกระเท